วันนี้เราพามาชมพระผงสุพรรณนะครับ ผงสุพรรณก็จะเป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ อายุประมาณ 1,000 ปีขึ้นไปนะครับ นักสะสมต่างก็พยายามเสาะหากันนะครับ เพราะว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ทางตัวของท่านนะครับ ก็คือเก่าชัดเจนนะครับ แบบนี้แท้ 1,000,000% นะครับ ใครพบเห็นก็ต้องรีบคว้าไว้นะครับ เพราะว่าผงสุพรรณนะครับ เชื่อว่าจะทำให้เกิดเมตตามหานิยมโชคลาภนะครับ เป็นกุ ผงสุพรรณนะครับ เป็นออกวัดหลายกุนะครับ ออกวัดมหาธาตุก็ยังมีนะครับ วัดพิษณุโลกก็มีนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือกุมหาธาตุนะครับ ก็จะเป็นที่ได้รับความนิยมนะครับ องค์นี้หน้าแก่นะครับ ชัดแจ๋วคมชัดลึกนะครับ หากใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณครับ